คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล็กน้อย เล็บเท้า เลี้ยงดู แล้วก็ วันพระ วาดเขียน ว่ายน้ำ วาววับ วิ่งเล่น เวียนเทียน สดชื่น สดใส สนใจ ส้มตำ ส้มโอ สวนครัว สวยงาม สั่งสอน สิ่งของ สิงโต สินค้า สีกากี สีขาว สีเขียว สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน เส้นชัย เสาธง เสียใจ เสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้น เสื้อนักเรียน เสื้อผ้า แสงแดด หกล้ม หน่อไม้ หนังสือ หน้ากาก หน้าต่าง หน้าที่ หน้าร้อน ห่มผ้า หมอลำ หม้อข้าว หม้อหุงข้าว หมาจิ้งจอก หมาป่า หมูยอ หมู่บ้าน